คลิปนี้เรามารีวิวรถไถเก่ามือสองจากญี่ปุ่น ยี่ห้อ ISEKI โมเดล T 5220D เดาจากรหัสน่าจะ 20 แรงม้านะครับ นี่ก็น่าจะ 40 กว่าปี อัพนะครับ ก็อันนี้มาใช้ในงานทั่วไป ขับไปไร่นะครับ ก็จะ บรรทุก ที่ฉีดยา อิเซกินี้เป็นบริษัท ในเครือของอิซูซุนะครับอะไรสามารถ ใช้ของอิซูซุได้นะครับ สภาพ สีนี้ก็ เดิมๆนะฮะ นี่คือสภาพ ทั่วไปมีกล่องน้ำมันเครื่อง นี่ปั๊มนะ3 สูบ มีหม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็ขับเคลื่อน2 ล้อนะครับ นี่ที่เติมน้ำมัน มีกุญแจ เกียร์เดินหน้ามี3 เกียร์ เกียร์ถอยหลัง1 เกียร์เป็น4 เกียร์ นะครับ หน้าปัดไม่ต้องพูดถึงใช้ไม่ได้ นะครับ ทีนี้เป็น Power PTO ควบคุม PTO นะฮะอันนี้ควบคุมการยก ของ ไฮดรอลิกกลาง เอามาชมกันนะครับ รถไถเนี่ย เป็นรถที่คงทน นะครับ ตัวนี้ก็เอานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเป็นมือสองก็มาขายอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 50,000 บาท ก็มาใช้ในนี้ก็ เป็น10 ปีแล้วครับ ตัวนี้ไว้ทำอะไรไว้หยอด อะไรหยอดข้าวโพด หยอดถั่ว นะครับ หยอดทานตะวัน นะครับ คือระบบไฮดรอลิกยังใช้ได้อยู่นะครับ ระบบไฮดรอลิกเกียร์เดินหน้าถอยหลังแต่ PTO ไม่ได้ใช้นะครับ นี่คือ PTO ตัวต่อ PTO ไม่ได้ใช้ มาปั่นบินปั่นอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะกำลังมันไม่พอ นี่คือลักษณะรถ นะครับ ทางการเกษตร ยี่ห้อ ISEKI ในเครือของอิซูซุ พอใช้งานทั่วไปสารพัดประโยชน์ทั่วไป นะครับจบคลิป รีวิวรถไถเก่าเพียงแค่นี้จบครับ